โบตอบกลับแล้วหลังถูกกล่าวหาแย่งมิกมาเป็นหวานใจ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งเปิดตัวคบกันสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้าและสาวโบว์ เมลดา ถึงแม้ว่าสาวโบจะย้ายไปอยู่อีกช่องแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังหาเวลาว่างมาเจอกันอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปเที่ยวที่จังหวัดอยุธยา และแน่นอนว่าแฟนๆก็ยังจะได้เห็นโมเมนต์สุดน่ารัก
หิวเหรอ โหเอากุ้งก่อนเลยอะหิวแน่ๆเลย
ผ่าน Instagram Story อยู่เรื่อยๆ หลังจากที่สาวโบนั้นได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มมิก
เฮ้ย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 
โดยอั๋นอัครพัฒน์ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวใต้โพสต์ของสาวโบว่าเธอแย่งของของฉัน
เฮ้ยมันไหลมันไหล มันไหล
ทำเอางานนี้โบว์ เมลดาไม่พลาดที่จะตอบกลับ พร้อมเสิร์ฟความฮาเบาๆด้วยว่าฉันไม่ได้แย่งเขามาเอง ซึ่งคำตอบของสาวโบนั้นก็ทำเอาเหล่าแฟนๆฟินกระจายจนกดไลค์รัวๆ